สวัสดีครับมื้อนี้มาอยู่กับช่องน้องตั๊กกี้ครับ มื้อนี้เขาพามาเบิ่งหน้างานครับมื้อนี้ นี่ก็ เป็นหมอง รถติดครับนี่ ว่าง ลงมาแล้วเลยเอาแมคโครหน่อยมาขุดซอยครับ ขุดซอยก็บ่ขึ้นนะครับนี่ เลย บ่ขึ้นก็เลย เปิดขี้เลนออกเลยครับขี้เลนเม็ดหนึ่งครับเม็ดกว่าๆครับ พื้นล่างแข็งครับ ก็เลยบืนไปเลยครับ ว่าจะไปขึ้นแกนั่นอีกครับ ขึ้นบ่ได้อีกครับแกนั่นก็ได้ เละแล้วครับ ก็เลยเปิดขี้เลนมาก็เลยว่าขึ้นบ่ได้ก็เลยบ่ขึ้นนะครับ ก็เลย มาเคลียร์ครับลงมาเคลียร์ข้างล่างครับมันได้ลงมาแล้วครับ ก็ลงมาเคลียร์ข้างล่างไปก่อนครับ เคลียร์ข้างล่าง ให้มันเลี้ยวไปเลยครับ เดี๋ยวไป เคลียร์ข้างล่างกันเลยครับ เอาเลยครับ ก็ลงมาเคลียร์ ตัดคู่เท่าแล้วครับ ลงมาแล้วก็เฮ็ดให้มันแล้วไปเลยครับยังบ่ได้บืนรถขึ้นบืนรถลง ที่แรกก็ว่าสิจ้างประเทศไทยนะครับรถเพิ่นเขาบ่กล้าลงเหมือนกันครับปัญญามันติด ผู้สิกล้าลงก็เอาแพงโพดครับ ว่าสิบ่ได้บืนรถเจ้าของแห้งหลายว่าซั่นมันสิ ลุยหนักโพดว่าซั่น ผู้สิลงให้ก็สิเอา50,000ครับผู้สิลงให้ เอา50,000ให้เขาเติมน้ำมันให้นำครับ บ่ไหวครับแพงโพด แพงโพดครับก็เลยบ่จ้างครับ เลยสิ เอาอัน ลงเองเลยครับ เฮ้ยลุยเองเหรอครับ ลุยเองก็ บ่ยากครับดิน บ่แข็งมาไหนครับเพราะดินบ่ล้มมาไหนแล้วครับ ดิน แล้วครับ เปิดเล่นออกก็คือไปได้แล้วครับเปิดเล่นออกแล้วก็ได้ แล้วก็ ไล่ไปให้มันได้หลายที่สุดแล้วครับ ไล่ออกไปข้างๆครับ บืนหลายก็ไม่อยากบืนครับที่โตนรถครับมันทำงานหนักพอครับ แต่กับบ่มีครับแมคโครหน่อยแห้งสปอเก็ตเบิดแห้งลงบ่ได้เลยครับแมคโครหน่อยก็ได้ ก็เลย ลงได้ขั้นเดียวครับมันบ่แห้งแมคโครหน่อยก็ได้ครับมันติดไว้แผ่นแท็กมันหน่อยครับ มันแค่ใบ50นะครับ โครหน่อย ดินดันกระโจกครับหมูกระแตกไปบาทนึงครับบานล่าง อันรถติดเราเป็นแล้วครับถ้าบ่มีรถลากได้บืนเองนี่กระจกแตกแล้วครับ เฮ็ดแนวมันก็ลุยไปอย่างหนึงครับ ลุยหาปลาไปแล้วครับ ไปหาปลาหาหยังไปแล้ว เมื่อเช้าก็ได้ตัวใหญ่ครับเมื่อเช้าปลาได้ว่างเงินนะ ตัวได้สองตัวสิตัวละบาง 4-5 โลแล้วครับ พอได้กินครับ พอได้ป่นได้แก้วครับ ปลาเลี้ยงครับมาเลยสิตัวใหญ่เนี่ยก็น้อยครับ ปลาเลี้ยง ลงมากับปรับเรียบไปแล้วครับ ปรับเรียบลงไปข้างล่างเลย เราเลยตื่นแล้วก็ขุดลงไปครับมองได้เสมอก็ปรับเรียบไปสิครับ ไล่ให้ใกล้ฟังที่สุดครับเดี๋ยวเราจะมา ตักจากฟังขึ้นเนาะครับ ตัวเดินก็คันในลงขี้ตมเขาแล้วก็บ่อยากแห้งครับตัวเดินก็ได้ ขี้ดินกีมมาแล้วบ่อยากแห้งเลยครับ นี่ว่าจอดที่มองแน่นๆแล้วครับต้องมือล่างแน่นดีครับเป็นลูกล่างครับข้างล่าง มันเละดินมันปั้นคู่นะครับดินเพิ่นเอาลงมาปั้นคู่เฮ็ดบ่อเลี้ยงปลานะครับนี่ ดินม้วนเป็นคู่นะครับอันม้วนนี่บ่มีดินม้วนนี่คือสิ บ่เละคักปานนี้หรอกครับ ขุดลงไปเป็นลูกรังเลยครับข้างล่างแน่นดีคือหยังครับ เกียบเป็นเสียเงิน50,000ถิ่มครับ ผู้สิเฮ็ด50,000ก็สิเฮ็ดอยู่ครับ50,000เติมน้ำมันให้ ดีแต่ว่าตัวเดินมันแห้งครับมันลุยได้รถไมคโครใหญ่เนี่ย ตัวเดินมันแห้งมันลุยสบายเลยครับดินซ้ำนี่บ่ภาษาครับ เราก็ตักไปให้มันกำก้ามไปน้ำครับ ตักใส่ตากไปให้มันกล้ามไปน้ำครับ อันมีรถสองคันถือว่าดีเลยครับไปโค้สองคันเนี่ย ตักกัน ค่อยใส่กันครับค่อยรัดกันสองคันครับเนี่ย พอดีเลยครับ ตมก็ยังอยากดูดด้วยครับตมก็ได้ อยากดูดดีครับตมเนี่ย นี่วนลงไปเป็นพื้นหลงล่างลำหินขวกๆเลยครับ เมื่อวานโศกไล่ครับรถติดแต่ว่ามือในโศกดีครับที่พื้นมันแก่นเฮ็ดง่ายครับ เป็นลูกลังดีครับ ต้องย่านจมเลยครับบาดนี้ สบายสบายเลยครับบาดนี้ โอ้เป็นลูกลังครับ ลูกลังกับบ่หนาแล้วครับก็ ประมาณจัก20-30 เซนนี่แหละครับ ก็ได้ลดง่อยไป แต่เก่าขันฮอดระดับรอดนี่มันอยู่ใกล้เส้นจะเป็นดินดานครับเป็นหินดาน หินดานแดงๆครับ หินดานก็ลุยได้อีกกันครับหินดาน เดี๋ยวดินแห้งไป ยัดเลยครับดินแห้งไปยัดพกเลยครับ ไหลครับไหล ไหลแนวนี้เขาก็ต้องเคี่ยวครับเดี๋ยวปรับแต่ว่ารถมันสิเละแน่กันน้อยครับ เพราะว่ารถเขามันรถลุยแล้วครับ รถเขามันรถลุย ต้องเละตุ้มเปะจังน้อยครับ กวดได้เลยครับเล่นนี่กวดได้เลยครับ กวดออกมากองไปข้างๆครับ คอยเฮ็ดไปเรื่อยครับใจเย็นๆใจร้อนบ่ได้ครับ ใจร้อนเดี๋ยวมันเกิดการผิดพลาดทางเทคนิคเดี๋ยวสิ ง่าครับเดี๋ยวติดอีกครับง่าครับ ฟังนี่ขุดลงมาเม็ดหนึ่งครับฟังนี่ แต่ลงมาแล้วเล่นเลิกครับมันขุดเลิกก็เม็ดครับมันซัดใส่ไปเกือบ2 เมตรมั้งครับกี่เล่นนี่ หกลังกับว่าหลายครับมีอยู่ย่อมเดียวครับ ปล่อยมันแห้งไปน้ำครับ มันบ่ปล่อยบ่ได้ครับบ่ปล่อยมันก็เลี้ยวบ่นี่ครับปล่อยมันกับขามน้ำนี่กันน้อยครับ ปรับระดับถอยไปเรื่อยเลยครับเดี๋ยวม้วนขาเขาจะมาเก็บเอาไหมครับ วานทางที่รถไปก็เละว่านี่ยังครับ โจกบ่มีก็ ว่าต้องเฮ็ดแห้งแล้วครับค่อยๆไปเรื่อยครับเดี๋ยวมันสิฟงเขามาหาคนครับ จุดประสงค์ของก็คือเอาคู่เลยนะครับว่าได้เรามาเคลียร์เล่นหรอกครับมาเอาคู่ออกครับ กบกระไรครับกบเขียดปลา หลายครับเพราะเป็นบ่อเลี้ยงปลาเขาครับ แบ่งเครื่องเลยครับเดี๋ยวเครื่องนึงลงไปว่างคุณครับแต่บ่เครื่องนี่ก็เดี๋ยวยังยับไหมครับ อะไรมาก่อนครับ อะไรมาไกลๆก่อนครับ เบิ่งโหลดครับเละบ่เละครับเบิ่งได้กี่ตมโหลดครับ แต่ว่าก็น้ำออกเลยครับเนี่ยว่าเป็นว่าน้ำออกครับ ว่าเป็นเละซื่อครับเละออกน้ำครับ ว่าต้องเน้นเรียบครับเน้น เสมอใกล้เคียงกับมาเลยครับ ได้เลยเพียงเอวเลยครับกี่ตม ทั้งกี่ตมทั้งหญ้าครับ แต่ว่าดีเนี่ยแต่บ่ลมครับ เราต้องเอาออกไปเหมือนครับให้มันเกลี้ยงมาเลยหญ้าครับ เพราะสั้นเดี๋ยวมันสิลอยครับเดี๋ยวมันสิลอยน้ำก้นครับ งัดโซ่งัดโซ่ อีหยังเลยครับอีหยังเลยนอเนี่ย ปลาหรือหยังนอครับเนี่ย ไม่ว่าเป็นปลาพวกแมนครับ หญ้าครับ เละตุ่มเปะเลยครับเละว่ามันโจ๊กครับ อีหยังกลมๆเนาะครับนี่อีหยังกลมๆเนาะเนี่ย ปลาวะเนาะเนี่ย โอ้บ่แม่นครับไม่ครับไม่ ว่ามันปลาครับบ่แม่น โอ้เขามาหาฮอดคนอยู่ครับ พอดินแห้งไปอยู่ไว้ครับ กันขี้เล่นไหลลงมา กันขี้เล่นกลับครับ ตอนมาป่านคู่นี่เขาเอาไม้มาห้องครับแต่ว่า เขาเฮ็ดแบบ มักง่ายครับเขาเอาไม้เลยครับเขามาสายลุยครับลุยอย่างเดียวครับ ติดกาล่าครับ เหยียบหอดหน้ารถครับพี่ตม คลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี่ครับเดี๋ยวมาพบกันคลิปหน้าครับขอบคุณที่มารับชมช่องน้องตั๊กกี้ครับ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับ